กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ท่านประธานที่เคารพครับผมต้องขอขอบคุณผู้นำเสนอทั้งหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน และหัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่นำเรื่องที่มีความสำคัญ และเป็นที่สนใจของประชาชน ได้นำมาเข้าสู่สภา ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องของ น้องตะวันและน้องแบม อาจจะเป็น จุดหนึ่ง ที่เราต้องมาทบทวนเรื่องกระบวนการยุติธรรม เนื่องจากว่าวันนี้เรายอมรับว่า หลักพื้นฐานบุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้บังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน เขาเรียกหลักนั้นว่าหลักนิติธรรม การที่จะเข้าไปสู่หลักนิติธรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็น ศาล สภา หรือองค์กรอิสระ จะต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ และกฎหมาย การที่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการประกันตัว และการประกันตัวที่เกิดจากว่ามี เขามีสิทธิเสรีภาพโอเคในการที่เขาโดนแจ้งข้อหาถูกดำเนินคดีอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ การไม่ได้รับการประกันตัวนั้นผมจึงอยากจะกลับเรียนว่า ในเมื่อรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดนั้นการประกัน เป็นสิ่งที่ต้องกระทำการไม่ให้ประกัน ผมถือว่าเป็นข้อยกเว้น ดังนั้นผมจึงเห็นว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 29 เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่า คำขอประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย ต้องได้รับการพิจารณา แล้วก็การ ไม่ให้ประกัน ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ สิ่งที่จะกำลังเผชิญหน้าอยู่เราไม่ทราบว่าถ้าปล่อยไป ชีวิต ของน้องทั้งสองจะเป็นอย่างไร แต่ในเมื่อ เรา กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยอาจจะมีข้อบกพร่องเนื่องจากรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ย ไม่มีคำว่าปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอยู่มีเพียงปฏิรูปตำรวจดังนั้นเมื่อไม่มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม บางครั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดได้เขียนคุ้มครองสิทธิ์ไปแล้ว หรือ กฎหมายมีความยุติธรรมแล้วแต่ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมาย ยังไม่สัตย์ซื่อหรือมีความเห็นที่ออกนอกกฎหมายอย่างนี้เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากับผมจึงเห็นว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมอาจจะต้อง ขอร้องท่านรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม หรือ อาจจะต้องขอเชิงตำหนิ เพราะว่าโฆษกศาลยุติธรรมเนี่ยก็ออกมาพูดเลยว่า กรณีเรื่องนี้ ศาล ไม่สามารถเอาข้อมูล จากสื่อมวลชนได้ อยากจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่จะต้องไปขอร้อง เมื่อรัฐมนตรียุติธรรมเข้าไปเยี่ยมน้ำตาไหล ทำไมท่าน ไม่กล้าหาญที่จะไปยื่นประกันตัว ทั้งที่กฎหมายเปิดโอกาสให้ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ เราได้เดินทางมาถึง ระบบ รัฐสภาที่ปกติผู้ออกกฎหมายนั้นควรจะเป็นรัฐสภา แต่เมื่อกฎหมายวิอาญามาตรา110วรรคท้ายเนี่ยไปให้ ประธานศาลฎีกาไปประกาศเป็นข้อบังคับของศาลฎีกา ท่านประธานศาลฎีกาก็ไปประกาศเป็นข้อบังคับใช้กำไล EM ซึ่งกำไล EM เนี่ยถ้าพูดโดยตรงก็คือเป็นการทรมาน เป็นการไปดำเนินการกับผู้บริสุทธิ์เพราะรัฐธรรมนูญเราคุ้มครองไว้สำหรับผู้บริสุทธิ์ผมจึงอยากจะ ให้เราน่าจะถึงเวลาต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบกระบวนการยุติธรรมที่จำเป็นต้องปฏิรูปที่สุดคือกฎหมายที่ไม่เป็นตามหลักนิติธรรม คือใช้กฎหมายเล็ก ไปใหญ่กับรัฐธรรมนูญ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งอำนาจการออกกฎหมายถ้าเรามีความเข้าใจกันน่าจะเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติอำนาจตุลาการนั้นควรจะพิจารณา และก็พิพากษาตามบทบัญญัติที่รัฐสภาที่เป็นตัวแทนของประชาชนเป็นผู้ออกดังนั้นครับน่าจะถึงเวลาแล้วในระยะต้นที่สุดเนี่ยผมอยากให้ท่านรัฐมนตรียุติธรรมหรือผู้เกี่ยวข้อง ช่วยเหลือชีวิตของ น้องทั้งสอง เราถือว่าเขาเป็นนักสู้ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะมีตัวอย่าง ของนักสู้สักคนหนึ่งท่านประธานเคยได้ยินกาลิเลโอไหมครับ เขา ได้ขอศาลได้ขอให้เขาเปลี่ยนความเห็นจาก โลกที่ว่าเป็นโลกแบนเป็นโลกกลมหรือ โลกดวงอาทิตย์ไม่ได้หมุนรอบโลกแต่ท่านไม่ยอม ท่านถูกตุลาการศาสนาถูกสั่งขังจนกระทั่งตาบอดในคุกและเสียชีวิตในคุกผมก็คิดว่าความผิดทางความคิดทางการเมืองที่น้องทั้งสองเขามองว่าคนเท่ากับคนเนี่ย มันน่าจะไม่ต้องถูกดำเนินการถูกขังแล้วก็ต้อง ทุกคนจะมามองเห็นชีวิตของน้องทั้งสองอาจจะต้องสูญเสียไปดังนั้นผมจึงขอวิงวอนครับเบื้องต้นอยากให้รัฐมนตรียุติธรรมมีความกล้าหาญไปยื่นขอประกันตัวครับกราบขอบพระคุณมากครับ